ถ้าใครอยากให้ผมทำเกมอะไรเกี่ยวกับเกม Minecraft อีกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย หรืออยากให้ผมทำเกมอะไรนะครับ คอมเมนต์มาใต้ล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูแล้วผมจะเลือกให้นะครับ โอ้ยต้นไม้ต้นไม้เอ้ยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าทำกันหมดแล้วไปดูกันเลย โอ้ยหิวจังเลยอ่ะ หิวอ่ะฉันไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วเนี่ยฮะ กินมันมาจากทางนี้ โอ้ กินมาจากทางนี้อ่ะแต่ใครจะให้เราล่ะนี่มันบ้านเจ้าของเมืองด้วย KFC แล้วก็กินไม่ได้อยู่ก็ไม่มีอ่ะ โอ้ย หิวจังเลยเอาเลยนะถึงหน้าบ้านแล้ว แอบตรงนี้แหละเนียนสุดแล้วย่องเข้าไป นี่มีหน้าต่างอยู่ใช่ไหม ตรงนี้เป็นน้ำด้วย ทำไงดี สงสัยเจ้าของบ้านจะไม่อยู่ ไม่มีใครอยู่เลยนะเนี่ยตรงนั้นอ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเปียกเลยเปียกเปียก โอ๊ยเปียกเลยเนี่ยจะเข้าบ้านไปยังไงดีเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นน้ำ โอ๊ยที่ทำไงดีอ๋อฉันพกดินมานี่นาเดี๋ยวฉันขอลองขุดๆดูก่อนเอ้ยนี่ไงล่ะดิน ดีแล้วที่ฉันพกมา ฉันขอ วางดินก่อน แล้วเราต้องทำลายหลักฐาน โอเคโอเคโอเค เอาเลยนะมีคนอยู่ไหม ไม่มีนะโอเค ชึบ ไม่ได้ล็อกด้วย ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ เอาอะไรดีวูไก่เสร็จแล้วละงานเนี้ยอู้ มีอะไรไหมเนี่ย โอเคตอนนี้ 4:50 น้ำไม่มีใครอยู่ใช่ไหม จึ๊บไม่มี อุ้ยไก่ว้าว นี่ อิ่มแน่อิ่มแน่อุ้ยเราได้หล่อเหมือนกันนะเนี่ย โอเคโอเค 5 ทุ่มแล้ว ไม่มีใครมาละมั้ง โอเคโอเค เดี๋ยวเราออกประตูแล้วกันไม่มีใครมาละโอ๊ย เดี๋ยวนายมาทำอะไรที่นี่เนี่ยเดี๋ยวนายมาทำอะไรที่นี่ ผมขอโทษครับเอ้ย สวยแล้วเรา นาย จะทำแบบนี้ไม่ได้นะอูตาชมพูด้วย สกินไม่เห็นเหมือนอันเก่าเลย นายทำแบบนี้ไม่ได้ อีโจร นายเอาอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวดูสิ โอ้โห หลักฐานชัดเจนไก่ฉันโอ้ฉันคิดว่าฉันจะมากินนะนี่ ตี 1แล้วนี่เอาปิดประตูก่อนยุงเข้า นาย ไก่ฉันนายคิดว่าฉันจะมากินอุ้ยหล่อเหมือนกันนะเนี่ย นี่ นี่นาย เฮ้ยฉันนี่เหนื่อยใจจริงๆนายนะฉันควรทำยังไงกับนายเนี่ย หนีก่อนเลยกัน นายจะหนีไปไหนหนีจับเลย เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละครับคุณตำรวจ ถ้าเรื่องมันเป็นอย่างนั้นนะครับตาชมพูเลยก็คือถ้าเรื่องมาผิดคดีอย่างนี้นะครับเราต้องจับคนไข้เอ้ยไม่ใช่คนไข้แต่นั่นไข้เล่นเล่นเอ็นตัวเองเฉยเลยเดี๋ยวเขาดูข้อมูลหน่อยนะครับ อ๋อ ข้อมูลของคนนี้นะครับถ้าทำผิดร้ายแรงขนาดนี้ต้องจับเข้าคุกอย่างเดียวครับฮะจับเข้าคุกงั้นเหรอฉันไม่ยอมหรอกนะนี่นายทำผิดนายก็ต้องยอมรับผิดสิฮะ ใช่ครับถ้าผิดต้องยอมรับผิด ดูจากข้อมูลแล้ว ข้อมูลประวัตินี่ไม่ค่อยดีนะครับเหมือนจะปล้นบ้านมาหลายบ้านเลยนะครับดูจากชาวบ้านที่เรียกร้องมานะครับฮะ บ้านเรา โดนปล้นขนาดนั้นเลยเหรอครับ ก็คือปล้นเมืองข้างๆครับเฮ้ยฉันไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำอะไรนะครับหลักฐานชัดเจนตรงนี้นะครับ จนได้อะ หันถ้าเข้าคุกได้เข้าคุกเลยนะครับครับเดี๋ยวเราจะให้เข้าคุกไปนะครับ ครับ เอ้ยหลายเอ้ย โดนเข้าคุกหลายรอบแล้ววันนี้อ่ะเฮ้ยไปเลยไปไปนายอ่ะ ไปเลยไปไปไป เดี๋ยวให้เดินเองนะครับเดินเองเหรอครับใช่ครับเพราะว่าเรามองอยู่นะครับ ผมขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหมครับ คนไม่ผิดห้ามเข้านะครับ ครับครับครับไปเลยคนผิดไปเลยดีนะที่ฉันกลับมาก่อน เช้าแล้วเนี่ยไปเลยอุ้ย สถานีตำรวจด้วย เฮ้ยดีจังเลย ยังไม่นอนเลยกี่โมงละ ก็ตี 5อันนี้เหรอโอเค6 โมงละ โอ้ยคุณตำรวจผมต้องเข้าไปจริงๆเหรอเนี่ยคุกไม่เห็นหน้าเข้าเลยอะคุณต้องเข้านะครับนอกจากคุณทำผิดครับ ระหว่างนี้ฉันแอบหนีดีกว่าตำรวจไม่ตามมาด้วย ผมได้ยินนะครับแล้วผมจ้องหมาคุณอยู่และในนี้มีกล้องวงจรปิดที่แอบซ่อนไว้นะครับ อะไรเนี่ย ทำไมตำรวจอีกตำรวจเยอะจริงๆ
ฉันเห็นนะว่าใครอยู่ตรงนั้นนะ
ครับครับ
เข้าคุกอย่างนี้คุกของเธออยู่ชั้นสอง ชั้นในสุดที่ไม่มีคน
เอ้ยครับ ไม่เขาสวยจังเลยนะ หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยเอาไป เข้าคุกที่นี่เรามีกล้องวงจรปิดติดตามคนเยอะ
ครับครับ อุ้ย นี่มันคุกอะไรเนี่ยอยู่สองคนด้วย คุกสองคนข้างในมีกระจก เฮ้ย
เข้าไปเลยคุกนายก็คือคุกเดียว
ครับครับ โอ้ยเห็นไหมว่าคนทำผิดคนใหม่มาเลยนะ เออฉันเห็นเหมือนกันนะ
นายอะเข้าคุกข้างๆกันเลยนะ
โอเคโอเค ไม่อยากเข้าคุกเลย นี่ฉันต้อง มาอยู่ในนี้งั้นเหรอ ประตูเดี๋ยวมันน่าจะปิดเองแล้วกัน แล้วก็หลอกกันนะเนี่ยดิ้ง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  มันไม่ใช่เวลามันเล่นเฮ้ย
เอ้ยนายคิดว่าคุกที่เนี่ยน่าเบื่อไหม
น่าเบื่อสิ เราต้องอยู่ในนี้กี่ปีรู้ไหม
กี่ปีหรอ
10 ปีนะ
โอ้โห นานกว่าฉันอีกของฉันตั้ง20 ปีเนี่ยฉันได้เบื่อจะตายฉันอยู่มาแค่ปีเดียวฉันยังเบื่อจะตายเลยอีกตั้ง19 ปี
ฉันยังไม่อยู่สักปีเลย ไม่มีทางรอดเลยเหรอเนี่ย เอ้า ประตูปิดแล้วเฮ้ยเฮ้ย ไม่ประตูปิดแล้วเพื่อประตูเราปิดแล้วเราหนีไม่ได้แล้ว
เออประตูฉันก็ปิดเองตอนที่ฉันกลับมาใหม่ๆฉันแทบร้องไห้แน่
อะไรเนี่ยฉันควรอยู่คนเดียว เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเฮ้ย มีคุกมามีสถานีตำรวจด้วยทางเชื่อมกันเลยนะเนี่ยก็คลิปนี้นะคะก็มีคำสอนด้วยนะคะสำหรับคำสอนในคลิปนี้ก็คือเป็นโจรลักเล็กขโมยน้อยไม่ดีนะคะเพราะว่าเราอาจจะโดนปรับหรือถ้าโทษร้ายแรงอาจจะเข้าคุกได้เลยนะครับ โอเคก็ถ้าใคร มีคอนเทนต์หรืออยากให้ผมทำเรื่องอะไรทำเกมอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างเลยนะครับ ก็อย่างเช่นโจร มีโจรปล้นสถานีตำรวจนี้นะคะก็มีคนคอมเมนต์มาเหมือนกัน หรือถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกม Roblox เกมอะไรหรืออยากให้ผมเล่นMinecraft map อะไร Roblox map อะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างเลยทิ้งลิงก์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไปโหลดนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
ไปเที่ยวกิน KFC ดีกว่าเอ้ย
เฮ้ย โอ้ย โจรเข้าคุก
โอ้